สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลูชาแนลนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูนะครับ กิจการของพี่แดงนะครับ หรือหอรีสอร์ทที่พักของพี่แดงนะ FC วันนี้ค่อนข้างที่จะเงียบมากนะครับ นะฮะ ผมจะพาไปดูนะครับ มีกี่หลังนะครับ กี่หลังคานะฮะ FC ไปดูกันเลยครับผม นะครับ ไปกันนะฮะ นะครับ ในสวนยางเนาะ FC นะฮะ นะครับ ผมก็จะพาไปดูนะครับ ว่ามีกี่หลังเนาะ ที่รีสอร์ทของพี่แดงให้คนมาเช่า ให้มาพักนะครับ มาเช่าเนาะ รายคืนนะครับ รายวันนะครับ FC นะฮะ นี่นะครับ FC พาไป พอมาถึงแล้วนะครับ ว่ามีกี่หลังนะฮะ FC หนึ่ง หลังที่ 1 นะ FC หลังที่ 1 นะครับผม หลังที่ 2 นะครับ หลังที่ 3 นะครับ คนเห็นไหมนะ FC นะฮะ ไม่มีใครเลยนะฮะ FC ที่มาอยู่นะฮะ ก็เป็นรีสอร์ท คล้ายๆ รีสอร์ท เป็นแบบกระท่อมเนาะนะฮะ จะมีห้องน้ำภายใน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ FC เนาะ ที่หลังอะไร หลังที่ 3 หลังที่ 4 นะฮะ หลังที่ 5 ก็หลังที่ 6 นะครับ FC หลังที่ 8 นะครับ FC เห็นไหมครับ ทุกเงียบหมดนะฮะเนาะ กิจการของพี่แดงนะครับผม หลังที่ 9 นะครับ หลังที่ 10 นะครับ กิจการของบ้านพี่แดงคือรีสอร์ทนะครับเนาะ ว่ามีกี่หลัง มี 10 หลังนะ FC เนาะ นะครับ FC จะสังเกตได้เห็นไหมครับว่าช่วงนี้นะครับ เพราะว่านะครับเนาะ ก็รู้กันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็พี่แดงเนี่ยครับ ก็น่าสงสารนะครับเนาะ นะครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะฮะ จะไปที่อื่นก็ไม่ได้นะ FC นะครับ เพราะว่าลงปักหลักฐานที่นี่แล้วนะ FC นะครับ พอเรามาฟังความ รู้สึกของพี่แดงกันนะฮะ FC ว่ารู้สึกอย่างไรนะครับ
รีนะครับมากอยู่กับใครนะ
ตอนนี้ก็พี่แดงก็คุยไลฟ์สดกับ
ตอนนี้แมงทับพลูเข้ามานั่งคุยอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
FC เนาะนะฮะ นะครับผม
ก็เดี๋ยวค่อยขึ้นใหม่นะครับเนาะเพราะชั่วโมงกว่าแล้วขอบคุณมากนะครับ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
พี่แดงครับอยากรู้นะครับว่าจุดนี้ โครงการจะเอายังไงต่อเรื่อง
ก็ยังไม่ย้ายอยู่ที่นี่อยู่
ยังไม่อยู่ย้ายอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่เนาะ
ยังไม่ไปไหน
อ๋อ แล้วโครงการข้างหน้ามีไหมหรือว่ายังไง
ก็ยังอยู่เฉยๆอยู่ยังนิ่งๆยังไม่ออกอะไรทั้งนั้น
อ๋อ อ๋อ
ยังนิ่งๆอยู่
ช่วงนี้ก็เห็นเงียบอยู่เนาะ
เงียบๆก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้ก็อยู่ไปก่อน
นะครับ ครับผม
เนาะ เพราะว่าเราจะขยับตัวนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเล็กมันเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่นะครับผม
งบประมาณมันต้องไปทำเยอะมันแล้วก็หนึ่งไม่มีที่ไม่มีอะไรจะไปทำยังไง มันไม่ได้
สมมติว่า FC เขาให้ย้ายไปที่วังใหม่ พี่แดงจะคิดยังไง
ยังไม่ย้ายก็เคยเขาเคยถามแล้วว่าจะย้ายไปชั่วคราวย้ายไปพักอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ย้ายเพราะอยู่นี่มันไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
ครับ
คนเข้าไปทำงานที่นู่นหมดคนที่นี่ไม่มีอยู่เลยนะมีแต่ผู้หญิง
ใช่ครับผม
แล้วเราจะไปยังไงจะทิ้งกันไปเหรอ
อ่าฮะ
มันก็ไม่ทิ้งเพราะว่ามันอยู่ห่างจากหมู่บ้านเนี่ยไปไม่ได้
ครับผม
เราก็ต้องอยู่ แต่ถ้าคนมาอยู่เนี่ย กันหลายๆคนเนี่ยเราอาจจะไปเที่ยวก็ได้วังเยี่ยมมันไม่ใช่ปัญหานะถ้าเราจะไป
เขาไปมาได้เนาะ
มาได้แต่ว่าเราช่วงนี้เรายังไม่ไปเขาก็ชวนกันเยอะแยะไม่ไปยังไม่ไป
อ่าฮะ อืม
เพราะไปมันก็ไม่ได้มีอะไร ก็อยู่อย่างนี้ไปก่อน
ตอนนี้ที่วังเยี่ยมเขากำลังสร้างเนาะก็ยังให้ไม่ยังไม่ลงตัวนะ
กำลังสร้างอยู่กำ ลัง ปักเสาไฟกำลังอะไรโอ้มันอีกเยอะ
ในเยอะอยู่เนาะ
แล้วไปเราก็ไปไลฟ์สดอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเขาก็ให้ถ่ายคลิปก็
อืม
มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็แค่ไปถ่ายคลิปเฉยๆ
อืม
ก็ยังไม่ไปตอนนี้ยังไม่ไป
ตอนนี้
แน่ๆก็อยู่ไปก่อน
พี่แดงก็ ยังมีทุนสำรองหรือว่าอะไรอยู่ใช่ไหม
อยู่ไปก่อน ไม่ได้ทุนสำรองหรอกแต่เราก็ต้องอยู่เราจะไปเนี่ยเพราะเราไปปุ๊บเนี่ยเราต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหม
ครับผม
ทั้งค่าน้ำมันค่าที่พักค่านู่นค่าอยู่ค่ากินที่นู่นเลย
ครับ
เพราะเราไปพึ่งเนี่ย YouTube เนี่ยเราไม่ได้มีรายได้จาก YouTube เลย
ครับผม YouTube นี่
ไม่มีเลย
ยังไม่ได้เลยใช่ไหมยังเหรอฮะ
ยัง แล้วเราจะไปยังไงไอ้คนที่เขาไปเนี่ย
พี่แดงทำมากี่ปีแล้ว
ปีอะไรทำมา พอกับช่างตั้มแหละ
เป็นเดือนกี่เดือน
5-6 เดือนได้
5-6 เดือนเนาะ
เออ ก็ประมาณแค่นั้นเอง
อ๋อ
เราจะไปยังไงอะเราไม่มีรายได้ เราจะไปถ่ายมันไหนจะได้ใช่ไหมเราอยู่นี่เรายังไม่มีค่าใช้จ่ายไงเราก็อยู่ได้
อืม ครับผม ครับ
ก็อยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อนเนาะ
เออ อยู่ไปก่อน
นะครับผม
ถ้ามันไปเที่ยวนะก็นานๆไปเที่ยวได้ ไปเที่ยวเขาก็ยังกลับมาได้เนาะเขาไปแล้วเขาก็กลับมา
อืม ไปแล้วก็กลับนะ
ก็มาได้แต่ตอนนี้เรายังไม่ไปเพราะที่นู่นมันยังไม่พร้อม
อืม ยังไม่พร้อม
มันก็ไปดูแค่การสร้างเฉยๆก็ยังไม่ได้อะไร เราอยู่ที่นี่
ถ้าพี่แดงไปสมมุติพี่แดงไปก็ต้องได้ช่วยงานลุงนะ
อืม ใช่
นะ
เห็นไหมเราอยู่นี่เราก็มีงานเราอยู่นะก็ดูแลเนี่ยทำความสะอาดเนี่ยเราเปิดที่ไหนเราก็ทำได้เลยเนี่ยตอนเนี้ยเออเพราะว่ามันต้องบูรณะอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ซ่อมบำรุงเห็นไหม
อะฮะ
ไอ้เครื่องซักผ้าก็ต้องซ่อมเห็นไหมล่ะเราหนีไปเนี่ยใครยังไปตามหาใครเขาเนี่ย
ครับถ้าพี่แดง อะฮะ <chuckles> ครับ
ใช่ไหมล่ะก็ปล่อยแม่งอยู่อย่างนั้นก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องอยู่
ครับ อ๋อ
นี่มันคือภาระเรา
ครับ
ต้องดูแล
ก็ไปนู่นเขาว่ายอดซับเพิ่มขึ้นนะ
จะให้เขาที่ เอาเพิ่มเราก็ไม่ได้อะไรเราไม่ได้เราต้องเลือกเอาตรงนี้
อา เลือกเอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ แล้วถ้าไปพวกด่าตามหลังอยู่ล่ะโอ้โหไม่มาดูเลยกูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ ยังไงมาตามเราเนี่ย
ครับผม
ถ้าเราไม่อยู่เนี่ยเราไปอยู่วังเยี่ยมมันจะทำไง
อ๋อ แต่สมมุติไอ้เคสที่แบบว่าเครื่องซักผ้ามันเป็นอะไรนะ
เออ เออ เราทำไม่ได้ไงเราก็ต้องมาทำไงเราต้องอยู่ไง
อา อ๋อ นะครับ
นี่คือประเด็นนะเรา
ครับผม
ต้องอยู่ดูแลต้องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องอยู่
ต้องอยู่นะครับเนาะ ครับผม
ถ้าคนมันเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ไปเที่ยวได้ไม่มีปัญหาหรอก
ครับ นะฮะ ก็ประมาณนี้ใน FC นะครับเนาะ ก็นั่นแหละนะครับเนาะ ที่พี่แดงไปไม่ได้เพราะอะไรนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องอยู่ก่อน รอ
ต้องอยู่รออยู่รอ
อยู่ก่อนเรื่อยๆนะ FC เพราะว่า ถ้าไปก็งบประมาณนะครับเนาะ มันก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันนะ FC
มันต้องใช้เลยต้องใช้
นะครับผม
แล้วเราจะไปเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ใช้แต่เราไปแล้วเราได้ใช้เราจะทำยังไง
นะฮะ
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
เราจะเอาไว้ก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันก็ต้องอย่างนั้น
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่แดงนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการสัมภาษณ์นะวันนี้เนาะนะครับเนาะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องแมงทับภู และช่อง
แดงชาแนล
แดงชาแนลด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ FC เนาะนะครับ ฝากให้กำลังใจคนหาเช้ากินค่ำแรงงานด้วยกันเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็
แล้วก็มีหนุ่ม
โควิดด้วยนะครับ มีโรคระบาดต่างๆ นานานะฮะ ก็ให้กำลังใจครับ ตกงานกันเยอะนะครับเนาะนะครับ ขอบคุณมากครับผม